สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dead by Daylight นะครับคลิปนี้ผมจะเล่นตัวละครที่มีชื่อว่า The Plague นะครับ แล้วก็ หลังจากที่ perk ล็อกไม้ที่ผมเพิ่งทำไปคลิปล่าสุดเนี่ย มันปรับให้มันเก่งขึ้นใช่ไหมผมวันนี้ผมก็จะมาใช้กับตัวละครอ้วกนะครับ เพราะว่ามันใช้ได้เหมือนกันนะ ก็คือวิธีการใช้ perk ล็อกไม้กับตัวอ้วกเนี่ย ถ้าเราพ่นพิษจนผู้รอดชีวิตแบบติดเชื้อแล้วแบบจนเจ็บอะมันจะล็อกไม้แล้วเราก็จะตีได้เลยนะครับ อันนี้ก็มีคนแนะนำให้ผมมาเล่นนะ ก็ผมมาลองมาเล่นดู เอ้ยมันก็แบบเข้าท่ามันแบบเก่งมากเลยอะ แล้วก็ผมใช้ perk แมงมุมด้วยนะครับ รอบนี้นะ เพราะว่าตัวอ้วกเนี่ย เวลาที่เขาพ่นอ้วกเขียวอะ เอ่อโทเค็นของแมงมุมจะไม่ลดนะครับทำให้เราเนี่ยเดินเร็วได้แบบ แทบจะตลอดเวลาเลยนะครับ perk ที่ผมใช้ก็จะมีเอ่อล็อกไม้แมงมุมกระทืบเครื่องแรง แล้วก็ย้ายโทเทมไฟนะครับถ้าโทเทมเอ่อล็อกไม้เราแตกมันก็ยังมีอีกอันนึงอยู่นะครับ เป็นสำรอง โอเค ก็เดี๋ยวเราไปหาห้องเล่นกันเลยว่าไอ้เซตเนี้ยมันจะโหดหรือเปล่า เอาละครับผมด่านร้านเหล้าของเพื่อนที่ตายไปแล้ว ด่านนี้เพิ่งกลับมาให้เล่นใหม่เลยนะ หลังจากที่ไปเอาไปแก้บั๊กมา โอเคครับ ตอนนี้เหยื่อของเราคือตัวที่มีชื่อว่าอะไรเนี่ย เนียเหรอ เดี๋ยวผมต้องถ้าถ้าเป็นไปได้ต้องหาเนียก่อนนะ เพื่อเก็บขาแมงมุม เดี๋ยวตอนนี้พ่นเชื้อไว้ก่อน พ่นเชื้อไว้ตามเครื่อง เวลาคนที่มาปั่นเนี่ยมันจะได้ติดเชื้อไง ตรงนี้มีคนวะยืนมองอะไร เฮ้ยอ้วกอย่างแรงอะเจ็บไปเลยนะครับ ตอนนี้ไม้แผ่นไม้ก็ล็อกไว้หมดแล้ว ไม่ได้จุกไม่ได้แล้ว กดตายยาก อันนี้คือล้มในภายในระยะเวลาอันสั้นเลยว่ะ บังเอิญว่าตรงนั้นน่ะมันมีไม้แค่แผ่นเดียวแล้วเขาก็เผลอพับไปแล้วด้วย เรียบร้อยคนแรกได้ไว ไม่หนึ่งคนหนึ่งเครื่องนะ อันนี้คือแบบล้มไวไปหน่อย แทบจะไม่ได้จุกเลย เฮ้ยเขาติดโทเทมพร ตรงนี้มีคนปั่น นี่ขนาดคนล้ม แทบจริงๆอ่ะ จุกประมาณห้าวิด้วยซ้ำ จะเสร็จแล้วเหรอ เฮ้ย เขาจะวนตรงนี้กับเราวะ เฮ้ย ตรงนี้มีช่องนะครับนี่ เราสามารถพ่นพิษนี่พ่นอ้วกผ่านทางนี้ได้เลย แต่มันไม่ค่อยโดนนะดิ กระโดดข้ามก็โดนพิษไปครับ โอเค ตอนนี้น่าจะใกล้ น่าจะใกล้ติดพิษแล้วมั้ง เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งไม้น่าจะล็อกนะครับ นี่ไงติดพิษแล้ว ไม้ล็อกแล้ว ไปไหนต่อไม่ได้ หลอกไฟไปหนึ่ง step ก่อนนะ กดตายยากไปหนึ่งทีแล้วก็ฟาด โอ้โห นึกว่าเขาจะกระโดดนะสิ แต่ก็ล็อกหมดอยู่ดีแหละ แถวนี้ล็อกไว้หมดแล้ว จะมาแขวนก่อน ผมยังไม่เจอตัวเหยื่อแมงมุมเลยนะเนี่ย แขวน เดี๋ยวไปหากระทืบเครื่องนะครับ มี perk กระทืบเครื่องแรงนะ รอบนี้เราไม่ได้เอาล็อกเครื่องมา ต้องไปหากระทืบเครื่องที่มันคุ้มๆหน่อยอ่ะ โอ้ข้างบน ข้างบน คนปั่นไปไหนแล้วไม่รู้เว้ย เดี๋ยวกระทืบเครื่องก่อนแล้วกัน มันมีโทเทมมาดิ มันไม่เห็นรอยเท้า แต่ผมยังไม่เอาแล้วกันนะ ข้างบนคือ ถ้าเป็นไปได้ผมจะปล่อยให้เขาปั่นไปเลยแล้วกัน ตรงนี้มีคนช่วยกันครับ เจอเหยื่อยังวะ เอ้า อันนี้ไม่ใช่ อันนี้คนเดิม ดูผมโดนแทงหลังอะดิ ต้องตามคนใหม่ครับ คนใหม่ นี่ โอ้โห กูเจอแล้ว แล้วคนที่เป็นเหยื่อคือคนที่เล่นสายเนียนยืนอยู่ขอบแมป เจ็บ เจ็บไปดิ ไม้ล็อกแล้วครับ ไม้ล็อกแล้ว ใช้ไม่ได้ แต่ผมเก็บแมงมุมก่อนเนาะ ยังไม่ตีเขาล้ม เดี๋ยวดูกันว่าแมงมุมขั้นสามกับล็อกไม้เนี่ย มันจะจุกยังไงวะ ตรงนี้เขาเดินอ้อมมาที่เดิมมาดิ เก็บแมงมุมสักสามแล้วก็ไปไล่คนอื่นต่อ สบายสบาย ได้ยินเสียงหัวใจแล้วก็นี่ครับ เดินออก ทำอย่างนี้เรื่อยๆ ให้ได้แมงมุมสาม พับไม้ไปก่อนถ้ามันจำเป็น โอเคครับ เดี๋ยวผมไล่คนนี้แล้วกันนะ แมงมุมสามแล้ว เขาเจ็บอยู่แล้วอะดิ พับไม้นั่นแหละ แมงมุมสามนี่เดินโคตรไวอะ ไปไหนจ๊ะ เดินไวมาก มีตายากไม่ใช่หรอ ตีเลยแล้วกัน ตีเลยแล้วกัน เพราะอะไรรู้ป่ะ มันคงไม่คิดหรอกว่าผมจะเดินมาตีมันทันอะ มันยังไม่ได้ใช้ตายากเลยนะ เจอแมงมุมขั้นสามเข้าไปก็ต้องงงไปก่อนหนึ่งที ไปกระทืบเครื่องก่อนครับ เครื่องจะเสร็จแล้ว โอเค เราไม่มีธานาโทโฟเบียนะ ถึงเขาจะบาดเจ็บทุกคนก็ไม่ได้ทำให้เขาปั่นไฟช้าเลย แต่ไม่เป็นไรครับ การที่เขาไม่ไปล้างพิษก็หมายความว่า เขาโดนตีทีเดียวล้ม เหมือนโดนโนวันตลอดเวลา เก็บแมงมุมเพิ่มไปก่อนหนึ่งที อันนี้ตัวเป็นเหยื่อ ผมไม่อยากจะตีเขาเลย ถ้าเป็นไปได้ต้องดึงตอนที่เขากระโดดหน้าต่างกับกระโดดแผ่นไม้อะ น่าจะกระโดดหน้าต่างไหมตัวนี้ เรียบร้อยครับ easy อันนี้คือแบบ easy token เลย คือโทเค็นเราไม่ลดอะ ถ้าปกติเราตีโทเค็นจะลด อันนี้คือดึงเอา โอเค ตรงนี้เหมือนจะมีคนมาช่วยกัน คนนี้หรอ คนนี้ยังไม่ได้ติดพิษนะครับ หรือเปล่า หรือติดแล้ว ยังไม่ติด ยังไม่ติด เดี๋ยว เดี๋ยวมันล็อกไม้ เดี๋ยวมันล็อกไม้ ถ้าเจ็บเมื่อไหร่อ่ะ ล็อกไม้แน่ โอเคครับ นี่มันจูไม่ได้แล้ว จบ จบเลย จบเลย perk ล็อกไม้นี่มันดีนะเว้ย ถ้าโทเทม ถ้าโทเทมไฟเราไม่โดนทำลายอ่ะ เป็น perk ที่ดีมากแบบในยุคนี้ต้องมีอ่ะ มันทำให้เราเล่นสบายขึ้น ข้างหน้ารอบที่แล้วมันปั่นไว้เยอะเว้ย รอบนี้ก็เยอะอยู่ ใครมาปั่นวะ ไม่คิดจะล้างพิษด้วย เพราะว่าอะไรอ่ะ ไม่มีทานาก็เลยไม่ล้างพิษหรอ เจอคน ตอนนี้แมงมุมเหลือสองนะ เก็บเพิ่ม อุ้ยเดินโคตรไวเลยดูดิ เก็บแมงมุมเพิ่มก่อน ตอนนี้เครื่องปั่นไฟเหลือสองแล้ว นี่ขนาดผมว่าผมแบบคุมเกมได้นะเว้ย ผมแบบ ไปกระทืบเครื่องแรงตั้งหลายรอบอะ คุมแบบคุมเกมไว้แล้วอะ แต่ไม่ทันอะ เหลือสองเครื่องแล้ว โอเคครับ ใช้แมงมุมขั้นสามตาม กดตายยากเหรอ ฟาด ล็อกไม้ครับ ไม่มีใครสามารถพับไม้ช่วยเพื่อนได้ เมื่อกี้มันเห็นโมลีนิดนึง ผมแอบเอาโมลีมานะ แต่ยังไม่ได้ใช้ เอาไว้ใช้คนหลังๆดีกว่า คนนี้ตายแล้ว ล้างพิษว่า ไอตัวเหยื่อมาล้างพิษเว้ย ตรงนี้หรอ ตรงนี้ใคร เอ้า โอ้โห คนนี้เจ็บอยู่แล้ว ล็อกไม้ใช้ไม่ได้นะครับ มันเจ็บอยู่แล้วนะ กระโดดดิ กระโดดข้ามดิ จะดึงตูด เฮ้ย โอ้โห เล่นลิ้นจัด ดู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  นั่งยองก็ฟาดเลยแล้วกัน คือข้อเสียของไอ้ perk ล็อกไม้กับตัวอ้วกอะถ้าเขาไม่ล้างพิษ ถ้าเขาไม่ล้างพิษนะครับ แล้วเขาเจ็บอยู่ตลอดเวลา เราจะล็อกไม้ไม่ได้เว้ย เพราะว่าการที่เราจะล็อกไม้เนี่ย มีคนทำลายโทเทมไอเวน มันต้องทำให้คนบาดเจ็บเว้ย แต่คนมันบาดเจ็บอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ มันก็ไม่ได้ เมื่อกี้มันลอยเท้าอยู่ตรงนี้นี่หว่า แต่ถ้าไม่ล้างพิษเนี่ย มันก็โดนทีเดียวล้ม ก็เสี่ยงเสี่ยงกันหน่อยแล้วกัน เฮ้ย เสียงใครวิ่ง โอ้โห เรียบร้อย ไอ้นี่ตัวเนียน ไอ้เนี่ย ไอ้ตัวขาแมงมุมแม่ง เอาไปเลยเต็มเต็มปอด เต็มกระเพาะ โทเทมไฟผมไปหมดแล้ว แมงมุมขั้นสองก็พอได้อยู่ ก็พอแบบตามทันอยู่อะ เมื่อกี้เขาอยู่แถวนี้นะ ผมเห็นแบบ แวบๆเอ้ย โอ้โห นึกว่าไอ้มะละกอ ไม่ใช่ดิ ฟักทองมันเป็นหัวคน เจอแล้วครับ ปล่อยพิษใส่ก่อนดีกว่า ยังไม่ตีนะ เดี๋ยวเสียแมงมุมนะครับ เสียแมงมุมแค่หนึ่งพอ ถ้าเราจะเสีย เราต้องทำให้เขาติดพิษแล้วก็ตีแค่ทีเดียวพอ จะได้คุ้มๆไป ไม่งั้นเราตีเขาสองรอบเนี่ย ก็คือเสียแมงมุมสองครั้งเลย แต่เขาอาจจะกระโดดข้ามให้เราจับตูดก็เป็นได้นะ ตรงนี้ เรียบร้อย Easy Token ไม่เสียนะ มันเดินไวอะดิ ตรงนี้มีเสียงโทเทมฟ้าด้วย ผมกระทืบทิ้งก่อนแล้วกัน น้ำแดงแฟนต้าว่ะ อยู่ไหนวะ คนสุดท้ายมันเป็นสายเนียนด้วยนะเว้ย ประเด็น ประเด็นคือ ไอคนเนี้ยที่เป็นขาแมงมุมน่ะ สายเนียนของทีม จะหายังไงให้เจอ เขาจะมาช่วยกันเปล่าวะ ไม่ช่วยแล้ว ปล่อยตายแล้ว เจอว่ะ ทำเป็นมองไม่เห็นก่อน มันเจอแล้ว มันรู้ตัวแล้ว เดี๋ยวใช้อ้วกแดงแล้วกันนะ ไม่ค่อยได้ใช้เลย นี่ นี่ เข้าปากเลยดิ ปิดปากไม่ทัน สวยๆไป โมลิ เอ้า ไม่ได้ ถามจริง ลืมโมลิเหรอ ไม่ มันไม่ได้ลืมอ่ะ แต่ผมจะเก็บไว้ใช้คนแบบท้ายๆอ่ะ ก็ไม่เป็นไรครับ เอาโมลิมาฟรี add-on ที่ผมใช้สีม่วงเนี่ย ถ้าเรากด ถ้าเราตอนที่เรากำลังกดคลิกขวาค้างแล้วเรามีอ้วกแดงอยู่เนี่ย มันจะเดินไวนะ แล้วก็เอามา combo กับแมงมุม แต่รอบนี้ไม่ค่อยได้ใช้อ้วกแดงครับ ใช้อ้วกเขียวก็ ก็ดีแล้วอ่ะ มันไม่เสียแมงมุมไง อ้วกเขียว ถ้าใช้อ้วกแดงจะเสียแมงมุม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้แต้มเท่าไหร่ แล้วก็แรงจะขึ้นหรือเปล่า ปึ๊บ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  เอ้า เชี่ยแรง แรงไม่ขึ้น ถามจริงๆ สองหมื่นหก ที่ผมทำอะไรผิดพลาด ผู้พัฒนา คือผมได้แต้มอะไรอันแรกสุดอะผมได้น้อยดูขีดดิ ผ่านแค่ตรงนี้เอง ถามจริงๆเถอะ นี่ผมเล่นไม่ดีตรงไหน เอา ควรจะได้สองขีดด้วยซ้ำ